สวัสดีค่ะ ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธนะคะ กลับมาพบกับแม่มดน้อยอีกแล้วสำหรับคลิปดูดวงคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปของเดือนสิงหาคมนะคะ ของผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธเป็นการดูดวงโดยรวมโดยทั่วๆไป ซึ่งแม่มดน้อยจะเน้นการอ่านพลังงานจากไพ่เป็นหลักนะคะ การดูดวงในลักษณะแบบนี้นะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนั้นเป็นเรื่องธรรมดานะคะ เราดูดวงก็เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงเยอะๆ อย่าให้หัวใจลวงคำทำนาย แล้วก็อย่าให้คำทำนายลวงหัวใจ สำหรับดวงชะตาชีวิตนะคะของผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมมีไพ่นะคะ The Magician ขึ้นมาไพ่ใบนี้นะคะเป็นตัวแทนของจักรวาลนะคะ เป็นตัวแทนนะคะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นไพ่เทวดานะคะ นั่นหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเรานั้น ไม่ว่าจะสุขหรือว่าทุกข์ประสบความสำเร็จ หรือว่าล้มเหลวทุกสิ่งทุกอย่างนั้นได้ถูกกำหนดเอาไว้หมดแล้วโดยกฎของจักรวาลถ้าใครที่กำลังทุกข์อยู่นะคะ อยากจะบอกว่าช่วงเวลาของความทุกข์นั้น มันจะไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปหรอกนะคะ จะมีความสุขความสมหวังตามมาในอนาคตนะคะ ไพ่ใบนี้คือไพ่แห่งการเริ่มต้น ไพ่หนึ่งกระทาขึ้นมาเนี่ย ถ้าใครที่กำลังรอในเรื่องของงานใหม่ แม่มดน้อยอยากจะบอกว่าช่วงเดือนนี้เป็นช่วงที่การงานของผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธจะโดดเด่นมากๆเลยนะคะ จะมีโอกาสนะคะที่เรานั้นนะคะจะได้งานใหม่แล้วงานนี้เป็นงานที่ดีนะคะ แต่อาจจะเป็นงานที่ไม่ตรงสเปคเราอาจจะเป็นงานที่เราไม่เคยทำมาก่อนนะ บางคนเรียนมาสายหนึ่งแต่อาจจะได้งานอีกทางหนึ่ง จักรวาลบอกว่าไม่อยากให้ปิดกั้นโอกาสของตัวเราเองนะคะ เปิดโอกาสเรียนรู้ไม่แน่สิ่งที่เราคิดว่าไม่ถนัดไม่คุ้นเคยไม่เคยทำมาก่อนนะคะ จะนำมาซึ่งความสำเร็จในอนาคตให้เราอย่างมากก็ได้ใครจะไปรู้นะ บางคนอาจจะได้ริเริ่มกิจการลงทุนในช่วงเดือนนี้นะ แต่อาจจะเป็นสายอาชีพที่มีคนแนะนำให้เราทำแต่ไม่คุ้นเคยไม่ถนัดเลย แต่พอได้ทำดูแล้วกลับทำให้เรานั้นสร้างเนื้อสร้างตัวตั้งตัวได้เลยก็มีนะคะ สิ่งนี้แหละนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาบอกว่านะคะ โชคชะตานะคะ โชคชะตาจะต้องนะคะ อาศัยในเรื่องของนะคะ การกระทำของเราด้วยจะพึ่งโชคชะตาอย่างเดียวก็ไม่ได้ ถ้าบอกว่ารวยแล้วไม่ขยันนะคะ ทำยังไงก็ไม่รวยหรอก การค้าการขายในช่วงเดือนนี้นะคะ จะดีขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ จะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนมากกว่าเดิม แต่หลายๆคนกำลังรอความสำเร็จบางสิ่งบางอย่าง แล้วมีความรู้สึกว่านะคะ ความสำเร็จที่เรารอคอยนั้น มันช้าเหลือเกิน จริงๆแล้วไม่ได้ช้าหรอก ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีเวลานะคะ ที่เขากำหนดเอาไว้แล้วนะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้รวดเร็วทันใจ อย่างที่เราตั้งใจเอาไว้แต่ต้องบอกว่าความสำเร็จที่เรารอคอยนั้นมาถึงอย่างแน่นอนถ้าใครนะคะที่ต้องไปสอบชิงทุนนะคะจะต้องวิ่งเต้นในเรื่องของการงานเสนอราคานะคะจะต้องแข่งขันนะคะเพื่อนๆมีชัยชนะนะคะไพ่เจ็ดคทาเนี่ยหมายถึงความขยันขันแข็งจะทำให้เราไม่มีวันจนแล้วจะทำให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธประสบความสำเร็จด้วยดังนั้นอย่าย่อท้อต่อโชคชะตาของเราคำพูดคำจาของผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธจะมีเสน่ห์มากๆและจะนำมาซึ่งโชคลาภแต่ขออย่างเดียวอย่าไปขัดกับผู้หลักผู้ใหญ่อย่าไปมีปากเสียงกับหัวหน้างานไพ่ห้าคทาขึ้นมาเนี่ยหมายถึงความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่จริงๆแล้วนะคะคนที่เกิดอยู่ในวันพุธจะเป็นคนที่มีวาทศิลป์จะเป็นคนที่รู้จักพูดนะคะแต่ในช่วงเดือนนี้ไพ่คทาน่ะขึ้นมาเยอะมากไพ่คทาเนี่ยเป็นไพ่ธาตุไฟนะคะตัวเราอาจจะมีความรู้สึกนะคะมีความมั่นใจมีความกระตือรือร้นมากเป็นพิเศษนะคะแล้วเหมือนกับว่าอารมณ์ของเราก็ค่อนข้างที่จะฉุนเฉียวแล้วอารมณ์ค่อนข้างที่จะร้อนคำพูดก็พูดตรงมากด้วยแหละบางครั้งน่ะคำพูดที่เราพูดออกไปโดยไม่ได้ตรึกตรองไว้ก่อนนะอาจจะนำปัญหาความยุ่งยากตามมาในอนาคตก็ได้ห้ากทาเนี่ยอ่ะขอโทษนะคะห้าดาบเนี่ยถ้ามีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะอยากจะให้ใช้ความนิ่งนะคะเหมือนกับว่าบางครั้งเราไม่ได้ผิดหรอกนะคะแต่อาจจะนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ก็เพ่งเล็งเรามากเป็นพิเศษนะคะดังนั้นใช้ความนิ่งเข้าไว้นะคะถ้าเราไปเถียงถ้าเราไปโต้แย้งต่อให้เราถูกนะคะเราก็เสียเปรียบเขาอยู่ดีนะคะดังนั้นใช้ความนิ่งของเราความนิ่งของเราเนี่ยจะทำให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธมีโชคลาภมีความสำเร็จตามมาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินรวมถึงในเรื่องของความรักด้วย ไพ่หมายเลขเจ็ดถ้วยขึ้นมานะคะหลายๆคนมีโครงการร้อยแปดที่อยากจะทำอยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่แต่มันอาจจะติดขัดในเรื่องของการเงินแล้วก็ในเรื่องของเวลานะคะแม่มดน้อยมองว่าสิ่งที่เราอยากจะทำนะคะแม่มดน้อยมองว่าจักรวาลเขาจะให้โอกาสเรานะนะคะจะทำให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธมีโอกาสทำความฝันให้เป็นจริงขึ้นมาได้เมื่อมีโอกาสแล้วก็จะต้องลงมือทำด้วยนะคะอะไรก็ตามที่มันอยู่ในจินตนาการแล้วไม่ลงมือทำก็คือความฝันที่เลื่อนลอยการเงินนะคะจะมีสภาพนะคะการเงินที่คล่องตัวมากกว่าเดิมนะคะมีโอกาสที่จะหารายได้ได้จากหลายทางนะคะการเงินจะดีมากกว่านะคะหลายๆเดือนที่ผ่านมาถึงแม้ว่านะคะจะมีในเรื่องของนะคะการติดขัดทางด้านของการเงินอยู่บ้างนะคะเป็นบางช่วงแต่เราก็จะสามารถจัดการกับปัญหาเหล่านั้นได้การเรียนการศึกษานะคะมีความสำเร็จที่ดีแล้วก็โดดเด่นด้วยนะคะเรื่องโชคลาภทางด้านของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจะมีโอกาสได้โชคลาภนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่โชคลาภทางการเงินส่วนใหญ่ในช่วงเดือนนี้นะคะล้วนแล้วแต่จะมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเราซะมากกว่านะคะการเดินทาง นั้นจะนำมาซึ่งโชคลาภไม่ว่าจะเดินทางไกลไกลก็ตามนะคะ บางคนอาจจะมีโชคเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ย้ายถิ่นฐานที่อยู่ หรือว่าไปเรียนต่อที่ต่างประเทศก็ได้ในเรื่องของสุขภาพนะคะ เป็นอะไรที่เราประมาทไม่ได้ระมัดระวัง โรคที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของไมเกรน ความเครียดสะสมในเรื่องของนะคะ กล้ามเนื้ออักเสบนะคะ แล้วก็ออฟฟิศซินโดรมด้วยถ้าผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธพอมีเวลา แม่ว่าน้อยอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆสร้างบุญสร้างกุศลการสร้างบุญสร้างกุศลในช่วงเดือนนี้นะคะ อยากจะให้ใส่บาตรถวายสังฆทานนะคะ หรือว่าอาจจะทำทานนะคะ กับคนไร้บ้านกับคนที่ยากไร้ก็ได้เมื่อทำบุญสร้างกุศลแล้ว ก็อย่าลืมกรวดน้ำนะคะ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับเจ้ากรรมนายเวรเทวดาคุ้มครอง เจ้าที่เจ้าทางสัมมาอาชีพสรรพสัตว์ทั้งหลายคนในครอบครัว รวมถึงตัวของเราเองด้วยนะคะ บุญกุศลที่เรานั้นสั่งสมเอาไว้นั้นไม่สูญหายนะคะ วันใดวันหนึ่งก็จะย่อมส่งผลดีให้กับผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธอย่างแน่นอน ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เดี๋ยวแม่มดน้อยขออนุญาตเริ่มต้นที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยนะคะ สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วสิ่งที่จะทำให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธทุกข์ใจค่อนข้างมากก็คือการที่เรานั้นไปตั้งความหวังไปคาดหวังในตัวใครบางคนมากจนเกินไปนะ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นบุตรหลานนะคะ เป็นบริวารในครอบครัวแม้กระทั่งนะ เป็นสามีเป็นภรรยาของเรานะคะ เปิดใจนะคะ ปล่อยวางให้มากๆนะคะ เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวตนของใครได้หรอก การที่เรานั้นไปพยายามเปลี่ยนแปลงตัวตนของใครสักคนนะคะ ท้ายที่สุดแล้วเขาก็จะกลับมาเป็นตัวตนของเขาเองในที่สุด แล้วใครที่ทุกข์ใจนะคะ ก็คือตัวเรานั่นแหละ ใครที่เหนื่อยใจก็คือตัวเรานั่นแหละ Love yourself first ขึ้นมาจักรวาลบอกว่าเราเหนื่อยมามากแล้วนะ เราทำเพื่อคนอื่นมามากแล้ว เราเสียสละเพื่อคนอื่นมามากแล้ว เราดูแลคนอื่นมามากแล้วนะคะ กลับมาดูแลตัวเราเองบ้างได้ไหมนะคะ อะไรก็ตามที่ทำให้เรามีความสุขนะคะ อะไรก็ตามที่ทำให้เราสุขใจนะคะ ก็ทำเถอะนะคะ ถ้าสิ่งนั้นไม่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน ห้าดาบขึ้นมานะคะ ลักษณะของไพ่ไม้เท้าที่ขึ้นมาเยอะๆเนี่ย หมายถึงผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธหลายๆคนนะคะ ต้องแบกรับภาระความรับผิดชอบไว้เยอะ ทั้งเรื่องของการงาน การเงินภาระหนี้สินนะคะ การดูแลคนในครอบครัว ส่งเสียเลี้ยงดูบุตร หลายๆคนมีความรู้สึกว่าแบตเตอรี่ชีวิตมันอ่อนเหลือเกินนะคะ มันเหนื่อยเหลือเกินนะคะ มันท้อเหลือเกินนะคะ ก็เหมือนกับที่แม่น้อยบอกนะคะ กลับมาดูแลตัวเราเองให้เยอะๆนะคะ อะไรก็ตามที่ทำให้เราสุขใจ แล้วไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะ ก็จงทำเถิด ช่วงเดือนนี้อยากจะให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธพยายามระมัดระวังเรื่องของการสื่อสารนะ จริงๆแล้วคำพูดผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธนั้นมีเสน่ห์นะคะ ทำให้เรามีโอกาสได้โชคได้ลาภจากคนในครอบครัวได้โชคได้ลาภนะคะ จากคนรอบข้างนะคะ แต่ในทางกลับกันห้าดาบขึ้นมาเนี่ย คำพูดที่พูดตรงมากจนเกินไป พูดออกไปโดยไม่ได้ยั้งคิดนะอาจจะทำให้เกิดเป็นปัญหานะคะเป็นเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัวกับคนรอบข้างก็ได้นะคะการใช้ทิฐิอคติอีโก้เช่นเดียวกันนะจะทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาห้าดาบขึ้นมาเนี่ยจะต้องระมัดระวังการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะคนในครอบครัวของเรานั่นแหละ โดยเฉพาะนะคะกับตัวคู่ครองถ้าใครที่มีคู่ครองที่เกิดอยู่ในวันพุธวันอังคารวันเสาร์หรือว่าเป็นชาวราศีเมถุนราศีตุลราศีกุมราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูจะต้องระมัดระวังการปะทะให้มากนะคะเพราะช่วงเดือนสิงหาคมดูแล้วคู่ครองนะคะอารมณ์ก็ค่อนข้างที่จะร้อนหงุดหงิดง่ายฉุนเฉียวง่ายนะคะไม่ค่อยจะมีเหตุผลด้วยลักษณะของไพ่ King of Swords นะคะตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่ Let's Go of Control Issue นะคะเป็นลักษณะของคนที่ดื้อรั้นไม่ค่อยจะฟังใครนะคะถ้าปักจิตปักใจเชื่ออะไรไปแล้วก็ยากเหลือเกินที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดของคนคนนี้ได้บางคนมีคู่ครองที่ชอบใช้อำนาจชอบบีบบังคับนะคะชอบทำให้นะคะคนอื่นคล้อยตามตัวเองนะคะเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคนลักษณะแบบนี้ได้แต่ถ้าจะทำให้นะคะเขาโอนอ่อนผ่อนตามเรานะคะจะต้องฉลาดในการใช้คำพูดเพราะคนลักษณะแบบนี้นะคะจะแพ้คนพูดดีไพ่ The Magician ไพ่ห้าดาบขึ้นมาแม่มดน้อยมองว่าผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธของแม่มดน้อยบางส่วนน่ะนะคะมีปัญหามีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์มาแล้วนะคะบางคู่มีการแยกแยกกันอยู่แต่ถ้าถามว่านะคะปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตคู่จะมีโอกาสได้รับการแก้ไขจะมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกันไหมน่าจะต้องรอให้ผ่านพ้นปลายเดือนสิงหาคมไปก่อนรอให้ต่างฝ่ายต่างใจเย็นลงมากกว่านี้นะคะก็จะมีโอกาสกลับมานะคะพูดคุยกันนะคะแต่ถ้านะคะผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธของแม่มดน้อยนะคะคนไหนที่มีปัญหาในเรื่องของคดีความนะฟ้องร้องกันอยู่นะคะจะต้องรอให้ผ่านพ้นปลายเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปแม่มดน้อยมองว่าปัญหาในเรื่องของคดีความมีโอกาสจบได้นะคะจะมีโอกาสนะคะประนีประนอมกันได้สำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้นะคะจักรวาลอยากจะให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธนะคะพยายามลดในเรื่องของความคาดหวังในตัวคนที่เรารักลงมาสักครึ่งหนึ่งนะคะเรียนรู้นะคะแล้วก็ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบนะคะของเขาให้ได้โดยที่เรานั้นไม่พยายามเปลี่ยนแปลงตัวตนของเขานะคะเปิดใจนะคะปล่อยวางจะทำให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธมีความสุขมากขึ้นด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะคนคนนี้เป็นอะไรที่เราไม่สามารถควบคุมหรือว่าเปลี่ยนแปลงได้ลักษณะของไพ่ King of Swords เป็นตัวแทนของคนที่ดื้อนะคะรั้นมั่นใจในตัวเองมากนะคะเชื่อมั่นในตัวเองสูงเป็นคนที่ควบคุมไม่ได้แต่ถ้าจะให้เขาโอนอ่อนผ่อนตามเราจะต้องฉลาดในการใช้คำพูดเพราะคนลักษณะแบบนี้เป็นคนที่แพ้คนพูดดีห้าดาบขึ้นมาแต่ถ้านะคะเราใช้อารมณ์กับเขานะคะพยายามควบคุมเขาเมื่อไหร่นะคะ จะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์นั้นเกิดบาดหมางเกิดเป็นรอยร้าวขึ้นมาห้าดาบขึ้นมานะจะต้องละวางในเรื่องของการใช้ทิฐิอคติอีโก้นะคะเพราะสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถทำให้ความสัมพันธ์กับคนคนนี้นะคะยืนยาวไปได้หรอกนะคะไพ่ The Magician นะคะตามขึ้นมานะคะพร้อมกับไพ่ห้าดาบเนี่ยจักรวาลบอกว่านะคะความสัมพันธ์ของผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธของแม่มดน้อยบางส่วนนะคะเดินทางมาถึงจุดที่เรียกว่าจุดเปลี่ยนแล้วแหละนะคะบางคนกำลังมีปัญหาในความสัมพันธ์นะคะไพ่ The Magician หมายถึงใครก็ตามที่เดินเข้ามาในชีวิตเราหรือว่าใครก็ตามที่เดินออกจากชีวิตเราไปนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่ใช่สิ่งที่บังเอิญทุกสิ่งทุกอย่างได้ถูกกำหนดเอาไว้หมดแล้วโดยกฎของจักรวาลการได้พบเจอเขาหรือเธอคนนี้ก็เช่นเดียวกันถ้าใครที่กำลังมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะถ้าถามแม่มดน้อยว่านะคะจะมีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจไหมนะคะเริ่มต้นกันใหม่หรือเปล่าแม่มดน้อย ต้องบอกว่านะคะมีโอกาสที่จะกลับมาเคลียร์ใจกันเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่แต่จะต้องรอให้ผ่านพ้นนะคะประมาณในช่วงปลายเดือนสิงหาคมไปนะคะก็น่าจะดีกว่านี้ให้ต่างฝ่ายต่างใจเย็นลงให้ต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลนะคะโอกาสในการกลับมาปรับความเข้าใจกันนั้นมีค่อนข้างสูงแต่มีผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธอีกบางส่วนนะคะที่มีปัญหาในความสัมพันธ์แต่ไม่ได้เกิดจากปัญหาของคนทั้งสองคนแต่เกิดจากปัญหาของครอบครัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะที่ดูเหมือนไม่สนับสนุนความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะเกิดเป็นอุปสรรคนะคะจากคนในครอบครัวนั่นเองถ้าถามว่านะคะถ้าเป็นอุปสรรคจากคนในครอบครัวนะคะจะมีโอกาสที่เรานั้นนะคะจะผ่านนะคะอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ไหมนะคะไพ่เจ็ดคทาขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสที่เราจะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคไปได้แต่เจ็ดคทาเนี่ยกว่าจะได้อะไรมาแต่ละอย่างนั้นไม่ง่ายเลยนะคะรวมถึงความรักด้วยกว่าความรักจะเป็นความรักที่สุขสมหวังประสบความสำเร็จ นะคะก็จะต้องผ่านด่านเคราะห์เขาเรียกว่าอะไรล่ะผ่านอุปสรรคผ่านบททดสอบอีกมากมายเลยแหละแต่ถ้าเราไม่ยอมแพ้นะคะความสัมพันธ์กับคนที่เรารักนั้นก็มีโอกาสนะคะพัฒนาแล้วก็เติบโตไปพร้อมๆกันได้ดังนั้นนะคะอย่าเพิ่งยอมแพ้แต่ถ้าใครนะคะที่พบรักทางไกลนะคะเป็นรักออนไลน์นะคะรักทางไกลรักออนไลน์ในช่วงเดือนนี้เราอาจจะมีโชคลาภจากคนที่เรารักนะคะถ้าใครที่กำลังศึกษาดูใจอยู่กับชาวต่างชาตินะคะเขาอาจจะกำลังวางแผนที่จะเดินทางมาหาเราอยู่หรือว่านะคะมีของขวัญของฝากเป็นข้าวของที่ถูกตาต้องใจนะคะนำมามอบให้กับเราก็ได้นะคะไม่ว่า นะคะเพื่อนๆจะนะคะอยู่ในความสัมพันธ์ในลักษณะใดก็ตามจักรวาลบอกว่านะคะรักใคร นะคะ ก็รักเถอะนะคะ เสียสละให้ใครก็เสียสละเถอะ แต่อย่างหนึ่งอย่างใด อย่าลืมที่จะรักตัวเราเองด้วยนะคะ รักตัวเราเองให้มากๆ ให้เกียรติตัวเราเองให้เยอะๆนะคะ ถ้าเรารักให้เกียรติรู้คุณค่าของตัวเราเองมากพอ คนรอบข้างเขาก็จะให้เกียรติเรารู้คุณค่านะคะ ตัวเรารวมถึงนะคนที่รักด้วย บางคนรักคนอื่นมากมาย ทุ่มเทเสียสละมากมายนะคะ ให้ใครก็ให้ได้หมดให้ไปทั้งใจนั่นแหละนะคะ จนลืมที่จะรักตัวเราเองไปนะคะ ถ้าใครที่เป็นเหมือนกับที่แม่มดน้อยบอกนะคะ กลับมารักแล้วก็ดูแลตัวของเราเองให้มากขึ้น เพราะการรักตัวเองนั้นมันเป็นพลังงานบวก ถ้าเรารักตัวเองมากๆนะคะ เรารักตัวเองมากพอ เราก็จะดึงดูดความสุขความสมหวัง ความสัมพันธ์ที่ดีๆ ให้หลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของเรา สำหรับคนโสดนะคะ ช่วงเดือนนี้นะคะ จักรวาลอยากจะให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธนะคะ กลับมารักแล้วก็ใส่ใจตัวของเราเองให้มากขึ้น การรักตัวเองนั้นนะคะ เป็นพลังงานบวก ถ้าเรารู้คุณค่านะคะ รักตัวเองมากพอ เราก็จะรู้ว่าสิ่งไหนที่เหมาะสม แล้วก็คู่ควรกับชีวิตของเรานะคะ Love yourself first ขึ้นมาเนี่ย อาจจะมีผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธกับแม่มดน้อยบางคนที่มีความรู้สึกนะคะ ด้อยค่าของตัวเราเองหรือว่าสูญเสียนะคะ ความมั่นใจในตัวเองใครที่เป็นเหมือนกับที่แม่มดน้อยบอกนะคะ ดึงความรักตัวเราเองกลับมา ถ้าเรารักตัวเราเองอย่างเต็มเปี่ยมนะคะ พลังงานแห่งการรักตัวเองจะดึงดูดความสุขความสมหวัง ความสัมพันธ์ที่ดีๆ รวมถึงคนรักที่ดีๆ ให้ก้าวเดินเข้ามาสู่ชีวิตของเราด้วยนะคะ ไพ่หมายเลขห้าดาบขึ้นมานะคะ ในช่วงที่ผ่านมาหลายๆคนพ่ายแพ้ในความรัก หลายๆคนเจ็บปวด หลายๆคนสูญเสียนะคะ จักรวาลบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเรานั้นไม่ว่าสุขหรือว่าทุกข์ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่ใช่สิ่งที่บังเอิญหรอก ใครก็ตามที่ก้าวเดินเข้ามาสู่ชีวิตของเรารวมถึงใครบางคนที่ต้องก้าวเท้าเดินออกจากชีวิตเราไป พวกเขาเหล่านั้นนะการเจอกันก็ไม่ใช่สิ่งที่บังเอิญหลายๆคนได้ผ่านได้เจอนะคะ กับความสัมพันธ์แบบคู่กรรมนะคะ คู่ผ่านคู่กรรม การเจอกันก็เป็นเพียงแค่ชดใช้สะสางหนี้กรรมบางสิ่งบางอย่างให้แก่กันเท่านั้นเองเมื่อถึงเวลาหมดวาระกรรม ต่างฝ่ายต่างก็ต้องแยกย้ายนะคะ ไปคนละทางไปใช้ชีวิตตามเส้นทางเดินของแต่ละคนนะคะ สิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรานั้น ถ้าเราคิดว่ามันเป็นความผิดพลาด ถ้าเราคิดว่านะคะมันเป็นความสูญเสีย สิ่งเหล่านี้ก็จะฝังอยู่ในจิตใจของเราทำให้เรานั้นเจ็บปวดอยู่เรื่อยไปนะคะ แต่ถ้านะคะเราเรียนรู้จากประสบการณ์นะคะ สิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรา เราก็จะเติบโตมากขึ้นแล้วเราก็จะเป็นคนที่เลือกคนเป็นนะคะ ฉลาดในการเลือกคนนะคะ เลือกใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ได้เรียนรู้มาเยอะแล้วนะ อยากจะให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธของแม่มดน้อยนะคะ พยายามเปิดใจ แล้วก็เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะ ถ้าถามว่าจะมีโอกาสพบรักไหมจะได้เจอคนที่ถูกใจหรือเปล่า Keep an open mind Let's go of control issue ขึ้นมาในจักรวาลอยากให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธเปิดใจ เพราะคนที่เขาเดินเข้ามาในชีวิตเราในช่วงเดือนนี้น่ะ อาจจะไม่ตรงสเปค อาจจะไม่ใช่หนุ่มในฝันนางในฝันที่เราคาดหวังเอาไว้อยากจะพบเจอนะคะ คนที่เขาเข้ามาน่ะเป็นอะไรที่ผิดแผกแตกต่างตรงกันข้ามนะคะ จากที่เราคิดเลยแหละ ไพ่ The Magician ขึ้นมานะคะ จักรวาลบอกว่านะการที่เราได้เจอเขาหรือเธอคนนี้นะคะไม่ใช่สิ่งที่บังเอิญหรอกคนคนนี้เป็นคนที่นะคะจักรวาลพรหมลิขิตนะคะชักนำมาให้พบเจอกันกับเรานะคะแม้ว่าจะไม่ตรงใจไม่ตรงสเปค แต่ต้องบอกว่าคนคนนี้เป็นคนที่จริงใจออกจะโผงผางพูดตรง ไม่ใช่สายหวานไม่ใช่คนโรแมนติก แต่การกระทำของเขาหรือเธอ การแสดงออกนั้นล้วนแล้วนะคะมาจากความจริงใจของเขาทั้งสิ้น คนคนนี้นะคะจะโดดเด่นไปทางคนที่เกิดอยู่ในวันพุธนะคะวันอังคาร วันเสาร์นะคะหรือว่าเป็นชาวราศีเมถุนนะคะราศีตุลราศีกุม เป็นชาวราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูก็ได้บางคนพบรักทางไกลนะคะเป็นรักออนไลน์ แต่ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธกับแม่มดน้อยบางส่วนนะคะมีความรู้สึกว่าเรานั้นรอคอยการมาของใครสักคนหนึ่งแล้วรู้สึกว่านะเขาหรือว่าเธอคนนั้นน่ะจะมีตัวตนจริงๆหรือเปล่า เริ่มชักไม่แน่ใจแล้วแหละเพราะรอมานานมากแล้วนะคะ บทเวลาที่เราถอดใจนะคะ ถึงเวลานั้นน่ะเพื่อนๆก็อาจจะได้เจอใครบางคนนะคะที่เข้ามาโดยที่เราไม่ได้ทันตั้งตัวเลยแหละนะคะอาจจะพบรักกับใครบางคนนะคะโดยที่เราไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดฝันในสถานที่นะคะที่เราไม่ได้คาดฝันด้วยนะคะไพ่หมายเลขเจ็ดคทาขึ้นมาเนี่ย นะคะจักรวาลบอกว่าการที่เราจะพบรักนั้นจะต้องอาศัยในเรื่องของความพยายามด้วยนะคะไพ่ไม้เท้าขึ้นมาเยอะนะเป็นไพ่ธาตุไฟนะคะโดยเฉพาะเจ็ดคทาเนี่ยนะคะจะต้องพยายามนะคะ พาตัวเราเองไปสู่นะคะสถานที่หรือว่าโอกาสที่จะทำให้เรานั้นได้พบรักด้วยถ้าใครที่เป็นคนที่เก็บเนื้อเก็บตัวเป็นคนที่ไม่ชอบสุงสิงกับใครนะคะจะต้องบอกว่านะคะให้พาตัวเราเองนะคะไปเที่ยวบ้างนะคะไปงานเลี้ยงไปสังสรรค์กับเพื่อนฝูงบ้างเพราะจะทำให้เพื่อนๆมีโอกาสพบรักโดยที่เราไม่ได้ทันตั้งตัวนะคะเมื่อจักรวาลเปิดโอกาสให้กับเราแล้วนะคะก็จะต้องเปิดโอกาสให้กับตัวของเราเองด้วยโอกาสในการพบรักในช่วงเดือนนี้มีค่อนข้างสูงถึงแม้ว่าคนที่เขาเข้ามานะคะจะไม่ตรงสเปคจะไม่ตรงใจเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ความสัมพันธ์กับคนคนนี้นะ่ะเริ่มต้นจากการพัฒนาจากการเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะแต่คบกับเขาหรือว่าเธอคนนี้น่ะนะคะจะสามารถเป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนได้ในอนาคต และที่สำคัญจะคบกันนานด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะเปิดโอกาสให้กันและกันเรียนรู้ศึกษาดูใจกันไปถูกใจไม่ถูกใจนะคะ ไว้ค่อยว่ากัน แม่มดน้อยขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธทุกคนมีความสุขขอให้สมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนา ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย แต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อยรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไป วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ